เผื่อมันยิงให้มันยิง
เฮ้ยมีสไนด์ด้วย
ให้มัน snipe เหรอไอ้นี่กลับเข้ามาดิมันยิงมึง snipe
เออมันไหนมันจะมาแล้ว
ไอ้นี่กลับมาในบ้านแล้ว
ไอ้นี่มันเข้ามาในบ้านนี้ไอ้
ว้า วแล้วทำไม
เฮ้ยเต็มเลยเยอะเต็มเลย
นี่มีคิดคู่ด้วยเนี่ย
เฮียเจอ
เฮ้ยเดี๋ยวแกล้งหนีนะเดี๋ยวกูแกล้งหนีนะ
แน่ เออโอ้ย
กูไปแล้วกูไปแล้ว
เอ้ยนี่มึงเข้ามาเอ้ยอยู่บ้านฟ้าขาวแล้ว
เอออยู่บ้านฟ้าขาวแล้ว
เฮ้ยมากำลังมาแล้ว
มาเหรอ
นี่ไงไอ้นี่มาบ้านกูดีมาเข้าบ้านกูไอ้นี่เร็ว
มายัง เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
<laughs> มาเข้าบ้านกูเร็วไอ้นี่
เร็ว
มาแล้วมาแล้ว
มาเร็ว
นี่ไงมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยมีโคโน่ปะ
รอเลยรอเลย รอเลยกูมีโคโน่ ไอ้นี่มันส่องหน้าต่างไงมันส่องแล้วไอ้เบาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยมันอ้อมมาหลังบ้าน เอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
เอาเลย
เอาเลยเฮ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนอีกเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลย
เฮ้ยจะดาวแล้วจะดาวแล้วเดียวดาวดาว
เอาเลย เอ้ยดาวอีกเลย
สวย ดีดีอดีอดี
มาแล้วมา
เอออดี
เยดอไอ้ฮันนี่มาลึกๆดิ
เออ
perfect shot กูมาแรงอ๋อไม่ใช่อันนี้มัน CGG กูมาแรง เอาเหี้ยบังกูเอากูแคปไปได้ ชุดอย่างนี้แตกดีแรงแน่นอน
แล้วก็เปลี่ยนหนีก็ว่า
ชุดไม่ตึง
เฮ้ยมันได้กระบองมันได้ปืน
ดาวหนึ่ง
สวย
นี่เอ้าไม่ใช่ดีนี่หว่าไอสัตว์
นี่ไงดาวไอ้เหี้ย
เฮีย
เฮ้ยอยู่หน้ากู
มันไม่ได้ MP
เฮ้ยเข้าหัวแล้ว
เออไอโม่ตัวนี้แหละไอโม่ตัวนี้แหละโม่เอามันดิ
ดาวโม่ดาวหลังเข้าโม่
สวย
สวยดาวหัวแตก
หลังเข้าโม่หลังเข้า นี่ไงตัวมาร์คโม่เร็ว
เฮ้ยมันโดดหนี
โดดได้เหรอ
มันโดดหนี
โดดหรือยัง
โดดลงไปข้างล่างอ่ะ
ไอเดชน่าจะยิงได้อยู่อะอยู่กล่องป่าวะเดช
ไม่รู้ เอาไม่เห็นอะ
มีป่ะโม่
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่งั้นออกลงซ้ายล่างอ่ะ
เอ้า เมื่อกี้นี่ได้ยินเสียงเท้าอยู่เหรอ
เฮ้ยเดชซ้ายมือดูใหม่ดิ อ๋อดีนี่หว่า
นี่ไม่งั้นมันมาซ้ายนี่ ซ้ายล่างกูนี่
เห็นไหม
เฮ้ย
เอ้า
เอ้า
ชี่งงดิมันไปไหนวะ
แกเหลี่ยมชุบกู
นึก
มึงจะเอาอะไรกันนักหนาวะ
<laughs> ก็ไม่เห็นเลย
มันหายอ่ะคนมันหายอ่ะไอ้ชี้
นี่ชุบกูดิ
ไอ้เหี้ย ตามคนไม่เจอไอ้เหี้ย
มาตามหาไก่
หายอีกแล้วเริ่มหายอีกแล้วเอ้ามันคานไปไหนอะที่กูยิงอะ
กูเห็นมันวิ่งหนีไปฝั่งนู้นนะตัวนึงไม่รู้ไปไหนแล้ว
เอ้าที่กูยิงมันไปไหนอะฮัลโหล เอ้าตอนแรกกูหาย เอ้าเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
โหเหี้ยแม่งกล่องก็ไม่มีปืน
โหไม่มีกระเป๋า
ในรูไหนวะ ตรงนี้ก็ไม่มีนะเนี่ย อ๋อ นี่ไง เออ ก็ว่าอยู่ทำไมได้ยินเสียงเท้า แต่เมื่อกี้ทำไมไม่เห็นวะ
สรุปเจอแล้วใช่ไหม
ไม่มีใคร
เจอ
เออ
ไอ้เหี้ย มันคงด่าไอ้เหี้ยโง่ตาถั่ว
<laughs> ก็ตอนแรกได้ยินเสียงเท้าอยู่ เออ แต่กูไม่ได้ลงมาไง
เออกูว่ามันน่าจะด่าอยู่นะ
เออ
น่ะแล้วตายไหมอ่ะได้ไงด่ากูก็
มีส่วนอยู่นะ
ตายไง
ตายเลยไงเฮีย
กูเป็นจระเข้อีกแล้วกูต้องนั่งล่ออยู่ใช่ปะ
หรือว่าอยู่ใต้บ้านแม่มดก็ได้นะ อยู่ใต้บ้านแม่มดน่าจะช่วยทัน เอ้ามันมีพอดีไอ้เหี้ยมันมีคนอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมีคนไอ้เหี้ย
เอ้า เร็วเร็วรีบมา
ยิงแม่งเลยปะ
มีขับอยู่
เฮ้ยมีคนป้อมซ้ายเต็มเลยพี่
เฮ้ยลงมาก่อนฮัลโหลมานี่ก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยปล่อยปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
เออมันลงหอนาฬิกาแล้ว
เร็วๆดิเฮ้ย
จะถึงแล้วรถกูแรงอยู่
เฮ้ยเด่นแหละตัวเดียวจัดแม่งเลยปะ
เอาดิฮะดิ
โอ้ยเฮียแดงเถือกเลย
โอ้โหเหี้ยเอ้ย กูแม่งเป้าเลยว่ะ
เฮ้ยกูว่าอยู่ถ้าไม่อยู่บ้านฟ้าขาวก็อยู่บ้านแม่มดก็ได้นะ
นี่ไงกูบอกว่าอยู่ใต้บ้านแม่มดไงเออ
นั่งใต้บ้านอ่ะ เออใต้บ้านแม่มดอ่ะมันขอบสุด
เฮ้ยนี่
เฮ้ยใครยิง
กู
เฮ้ยยิงแล้วปล่อยเลยมานี่นั่งเฉยๆไอ้ดี้ไปชบ
เออไอ้ดีไปชุบเลย
มาอยู่เหลี่ยมนี้ดีกว่าฮัลโหลมาอยู่เหลี่ยมนี้ดีกว่า
มองเข้าตัวมองเข้าตัว ข้างหลังเออไม่เห็นว่ะไม่เห็น เข้า
เฮ้
มุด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 
เอายัง
ยมุดดิมึงขยับดิไอ้
ถึงแล้วใช่ปะ
มุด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 
ฟี่มึงขยับดิ มึงขยับดิโอ้โหแม่งคนอื่นจะเข้าได้ไงอ่ะ
เอากูลืมกูลืม
เออ
ได้ยังเออมาดิ
มาดิไอ้ศาสตร์งงดิมึงงงดิ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูน่าจะงงอะถ้าเข้ามาแบบแล้วมาเจอแบบเนี้ยไอ้เหี้ยคิดมีคิดคู่ด้วยนั่นน่ะ
<laughs>
โคโน่โคเรียไม่ต้องมี
กูโดนแน่ไอ้เหี้ยกูโดนเปิดแน่
40 วิอ่ะ
เดี๋ยวพวกหอนาฬิกามันต้องเดินมามึงเชื่อกูดิ
อืม
เชี่ยเอ้ย เขียวว่ะ
ไม่ไอ้เหี้ยที่ดาวจบเลยนะ
ชี้ที่ดาวก็ออกไปชุบดิเหี้ยออกไปชุบดิที่ดาวก็ออกไปชุบ
ผิดแผนนะ
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วเหี้ยเต็มเลย
เฮ้ยมันมาแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยมาแล้ว
มันอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยมาแล้วฝั่งหอนาฬิกา
โอ้
เฮ้ยเด็ดนั่งก่อนดิ
เฮ้ยนี่มาเร็วมาเร็ว
นั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็น
มารอในบ้านกูเนี่ยโหลไอ้ดิชุบดิชุบใต้วอกันก่อนอีกลูกนึงเผื่อมันไม่เผื่อมันยิงให้มันยิง
เฮ้ยมีสไนด์ด้วย
ให้มันสไนเหรอไอ้ที่กลับเข้ามาดิมันยิงมึงสไนไอ้ที่กลับมาดิมาแล้ว
เออมันจะไหนมันจะมาแล้ว
ไอ้นี่มันเข้ามาในบ้านนี้ไอ้
ว้า วแล้วทำไม
นี่มีคิดคู่ด้วยเนี่ย
เฮ้ยเต็มเลยเหี้ยเต็มเลยเฮ้ยเดี๋ยวแกล้งหนีนะเดี๋ยวกูแกล้งหนีนะ
เฮียเจอ แน่ เออโอ้ย
กูไปแล้วกูไปแล้ว
เอ้ยถ้ามึงเข้ามาเอ้ยอยู่บ้านฟ้าขาวแล้ว
เอออยู่บ้านฟ้าขาวแล้ว
เฮ้ยมากำลังมาเร็ว
มาเหรอ
มาแล้วนี่ไงไอ้นี่มาบ้านกูดินี่มาเข้าบ้านกูเข้าบ้านกูไอ้นี่เร็ว
ไปยัง เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
<laughs> มาเข้าบ้านกูเร็วไอ้นี่
เร็วๆมา
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงมาแล้ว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 
เร็ว
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยมีโคโน่ปะ
รอเลยรอเลย รอเลยกูมีโคโน่
เฮ้ยมันออกมาหลังบ้าน
ไอ้นี่มันส่องหน้าต่างเลยมันส่องแล้วไอ้เบาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอา
เอาเลยเลย
เอาเลยเอาเลย
เอาไป
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลย
มาดิ เฮ้ยอยู่ไหนอีก
เอาเลยเฮ้ย
เฮ้ยไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลย
เฮ้ยจะดาวแล้วจะดาวแล้วเดียวดาว
เอาเลย
ดาว
ดาว
เอ้ยเอาอีกเลย
สวย
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยไอ้พวกนี้น่าจะแบบตกใจอ่ะไอ้เหี้ยไม่ง
อยู่ไหนอีกล่ะ โอ้
อยู่ไหนวะหาย
อีตัวเดียวหายอ่ะเดี๋ยวตัวสไน
หายอ่ะ
ไอ้ตัวสไนอยู่ไหน
โอ้ ไอตัวตรงไหน
มันเหลือตัว
เก็บ
อยู่ตรงที่
สไน
ของก่อน
ชุบปะวะอยู่ตรงที่ชุบปะวะ
โอ้โห อะ
ตรงนี้เปล่าตรงที่ชุบเปล่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออ
ที่ชุบมันหายไปแล้ว
ไอ้ เหี้ยแผนนี้ไม่โคตรเกลียด
ไม่ตรงตู้ดิในตู้ไอ้
เกมหน้าก็ทำอีก
เอ้ยถ้าเอาอีกเอาอีกเอ้ยไอ้เหี้ยวงชุบมันจะหมดแล้วอ่ะ
งงไปดิมึงงงไปดิ มึงงงไปดิ
เฮีย surprise motherfucker
ว่าน่าจะเหวออยู่นะเว้ยเชื่อกูปะ
เออไอ้เหี้ย
น่าจะตกใจอยู่นะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่มันมาเดินสองบ้านเราไอ้เหี้ยกูเลยจะออกไปเอาเลยไอ้เหี้ย
เออกูเห็นละ
แม่ง
มันไม่ตึงนะน่ะถ้ามันตึงแล้วมันโดดมาแล้ว
โอ้
มันเดินผ่านเฉย
ย
ไอ้เหี้ยหาย
ไอ้เหี้ยมันจะกล้าเข้าได้ไงอะมันเห็นเราคนเลย โอ้
เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยเอารถไปขับล่ากันปะ
เคต้อง
มันหมดที่ชุบแล้วอ่ะ
ไป เอาแล้วสองคนทำไมมาขึ้นรถล่ะ
นี่ไง เข้าหอแล้วเนี่ย
เขา
ในหอน่าจะเยอะ
เนี่ย
พาขับรถ
เฮ้ยมีดิเห็นปะ ตาย
อันนี้ไงตัวนี้เปล่า
สวย
ที่มันแหละกูว่าที่มันแหละตัวเดียวอ่ะ
ตัวนี้หรือเปล่า ใช่
สไนป์ปะล่ะ
ใช่ ว่าใช่
ใช่ต้องใช่แน่
ทัศนัยอ่ะใช่เลย
ๆรับไปดีมา
มาขึ้นรถดิโม่
เนี่ยกดไลค์
ไปดิ
รับไปดีมา
ไอ้ดี้เร็วๆมันมีตัวอยู่ทางโรงงานด้วยดิดี้มันขึ้นดิเอ้า
ไหนอ่ะ มาละ
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนวะ
มันมีตัวอยู่แถวโรงงานน่ะ
นอนแล้วขอบคุณดาว15ดวงครับพี่แสงใจ ฝันดีครับพี่
มีปะ ถ้าไม่มีก็เข้าบีมาปะทางบีมาบ้านแอลอ่ะบ้านแอลบ้านแอลปะที่บ้านแอลเลยเนี่ยก็มี คนเหลือ
บ้านเอลอันเนี้
10 คน
คันตาวะ
ยวิธีตีเราต้องลงซ้ายให้หมดเว้ย เนี่ยต้องลงมุมเนี้ยต้องลงเหลี่ยมเนี้ยให้หมดเว้ย ถึงจะเนินได้
อืม
อย่าลงตรงเสาไฟเด็ดขาดไอ้เหี้ยวันที่กูลงแล้วกูตาย
เฮ้ย เฮ้ย OBS ส้มเฉยเลย
เฮ้ยนี่ไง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 เจอแล้วเพื่อนอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเลยอยู่ในบ้านเลยเพื่อน
เฮ้ย OBS กูแดง
อยู่ในบ้านเลยอยู่ในบ้านเลย
เฮ้ยจะดาวหัวจะแตก
หัวจุ่ม หัวจุ่ม หัวจุ่มมอง
เฮ้ยจะตายฮัลโหลเจ็บมาก
จุ่มมองจุ่มมองจุ่มมอง ดาว
สวย
เฮ้ยอยู่ขวา
ไอ้ดิดาว
เจ็บเจ็บเจ็บ
กูหาดีแม่งนั่งเก็บของชิวเลย เฮ้ยบนซ้าย
เฮ้ยหน้าวง
เฮ้ยใครยิง
บนซ้าย บนไอ้นี่บนไอ้นี่
เฮ้ยอย่าให้รถแตกนะเว้ย
บนไอ้นี่บนอะไรวะบนโดมอ่ะ
เฮ้ย หาเอ้ย
เฮ้ยเอารถไปดิเอารถติด
เอารถติดไอ้เฮียโม
กูไปแล้ว
ใครขับอ่ะ
ไอ้เฮียโม
กูไม่เกี่ยวกูไม่ได้ขับ
ไม่รู้ว่ากูจอดตรงนี้ว่ะเพื่อนโทษที
ตัวทีเพื่อนกูจะตายเดชกูขึ้นด้วย
พี่เราดักมันเลยพี่เราดักมันหน้าวงเลย
ไปเลยไปเลยเออ
เนี่ยมันต้องเข้าอ่ะ
มันเข้ามาแล้วกว่า
ไม่เข้ายังไม่เข้า มันต้องพันยาไหม อยู่มันนี่ไง
นี่ไง เอา
<laughs>
เฮ้ยปั๊มซ้ายกูมีอะโหลมาหน่อยทีม
มาไอพี่มา ป้อมไหนวะ
ปั๊มหน้ากู
เฮ้ยเอากูขึ้นรถไม่ได้เอา
เฮ้ยเร็วๆดิเฮีย
ไป
ป้อมไหน
ปั๊มหน้ากู
ป้อมกลางเหรอ
AW ด้วยฮะ
ไอ้กูเจอตัวคาแล้วตัวสุดท้ายอะอยู่หอ
เออ
อยู่ในหอ
ใช่เหรอ
เอออยู่บ้านเหลืองอยู่บ้านเหลืองมันยิงกู
ไอพี่มาเร็ว
มันขา มันใช้ปีกดำอ่ะใช่ป่ะพี่เนี่ย
เออ
เออนี่ไงตายครับ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยอยู่หอเจ็บมาก
ไปฟี่มาเร็ว ฟี่มาเร็วฟี่ลง รถ
แต่วันดิแพวัน
โอ้ยกูจะตายเฮียกูจะตายโอ้โหต้นหอยิง
เฮ้ยไอเดชไอสัตว์ใต้วอลไอ้นี่กูเอ้าไอ้เหี้ยแล้วใครมันไปน่ะ
โม่ให้กูขึ้นไป ไอ้เชี่ยโม่
ไอ้เหี้ยโอ้โห
ไอ้เชี่ยโม่แม่งหิวไอ้สัส
มันอยู่ไหนมัน
เฮ้
โอ้ย
อยู่ไหน
ย โดดดิเชี่ยกูรอเฮียเลยอะ
โดน150 150 150
อุ้ยมันวิ่งติดมันวิ่ง
นี่แหละไอ้นี่
150
ติด
แหละไอ้นี่แหละ
ไอ้เชี่ยนี่แหละไอ้เชี่ยนี่แหละ
150 150
เฮ้ยอยู่กู
เฮ้ยโม่ระวังบนบ้านยิงมึงโม่สไนบนบ้าน
ไอ้ดีทางมึงโดน150แล้วดิ
ดาวดาวดาวอยู่ตรงไอ้โม่
เฮ้ยดีตามตูดมึงไปดิดีมีคนตามตูด
ไหนวะ
มีคนตามตูดไอ้ดีไป
ดาวดิ แต่งตัวเหมือนพี่เอ็กซ์เลยว่ะ
โอ้โหกูเกือบตายกูแม่งอยู่นอกวงด้วย
เชี่ยแม่งนัวเนียจัดเลยว่ะ
เฮ้ยเหลือสองตัวเองเอาดิ
อยู่บนป้อมป่าวะ
อยู่หน้ากูเนี่ยตัวนึงมี
เออ ไหนไหนไหน
บ้านขาวเนี่ย
เฮ้ยอยู่ในบ้านนี้มี
วับโอ้โหไม่ถึงอีกไอ้เหี้ย
บ้าน
โอ้กดโคโน่ไอ้เหี้ยโอ้ยระเบิดโอ้เว้ยจะโดนกูละไอ้เหี้ย
ตัวโคโน่แล้ว จอดีจอดี
อ้าวดาว
เฮ้ยไม่ตายเฮีย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันซ้ำกูไม่ได้มันซ้ำกูโอ้เฮียคิดคู่ด้วยเพิ่งลง
มาดิ ซ้ำ
โอ้โหเม็ด
มาด้วย
กูไม่ได
เดียวฮะ
้
เฮ้ยกูยิงมันไม่ตายอ่ะ AW ไปนัดหนึ่งแบบลูกสอง
แผนเกียน200 IQ ครับทุกคน เกินไปไปเป้าวะ
เอาจังเฮ้ยขอบคุณพี่สายใจ